ค่ะวันนี้จะมาทำแซนด์วิช
มีอะไรบ้าง
ก็มีไส้กรอก
ไส้กรอก
แล้วก็มี ช
ชีสี
ส
ขนมปัง
แล้วก็ขนมปัง
ค่ะทำไงก่อนคะ
วางไส้กรอกไป
วางไส้กรอกลงไปค่ะ
ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้
นะคะแล้ว
นี่
พอแล้วใส่อะไรอีกคะ
ก็ใส่
ใส่ชีสลงไป1แผ่นนะคะ
ทั้งแผ่น
ค่อยๆวาง เอาวางก่อน
ใช้มือ
วางก่อนแม่จ๋ามีเยอะแยะวางก่อนลูก วางให้สวยๆแล้วทำไงเอาอะไรประกบคะ แล้วกินได้เลยไหมคะ
ได้เลย
อ้ำเลย